เกรงใจป้ายหน้าบ้านด้วยนะคะ หลายคนตายหลายคนขาขาดนะคะ อย่ามาล้อเล่นกับระบบนะคะน้าบอกว่าอย่ามาจับอย่ามาจับอย่ามาล้อเล่นกับระบบนะคะ ระวังนะระวังนะระวังสวยสวบนะอย่าเอามือจกเข้ามาเยอะนะสวยกัดขาดไปหลายคนแล้วนะแขนนะ น่าอย่ามาล้อเล่นกับระบบสวยบอกนะสวยสวบจริงนะ น่าอย่ามาล้อเล่นกับระบบนะ เห็นป้ายหน้าบ้านไหมเกรงใจป้ายหน้าบ้านหน่อยนะคะ แต่ละมือแต่ละเดนี่โอ้ยบ่อยากพากจะเป็นซ้ำซากจำเจ ออกไปนอกเฮียนก็อดกัดไก่เพิ่นบ่ได้เห็นตุ่มเห็นโคนก็ย่านได้แล่นลงอยู่อดใจบ่ไหว พ่ออยู่ในเฮียนเบิดมือผัวก็คุ้มซ่อง คุ้มซ่องที่บ่ได้หมายความว่าคุ้มช่องอ่ะหมายถึงคุ้มซ่องอีหลีนี่ล่ะ เห็นหน้าลูกโอ้ยก็จะเป็นปึกกะโหลกกะเลก็จะเป็นกูอยากได้ลูกไหมจะเป็นมาเกิดมางูให้ DNA กูบักงามนึงก็บ่ได้
เหนียวไม่หล่อตรงไหนครับ เหนียวปึกเหรอ เหนียวปึกตรงไหน หน้าเหนียวปึกตรงไหนถามจริง เหนียวไม่ได้ปึกสักหน่อย เหนียวมี DNA ความเป็นพ่อสูงมาก เหนียวเกิดมาหล่อเหมือนพ่อ
อย่ามาว่าหล่อคือกูเด้ มึงบ่หล่อเคิงขี้เล็บตีนกูดอก บักข้าวเหนียว
เหนียวมันหล่อเหมือนพ่อและเหนียวก็รักพ่อมาก พ่อครับเหนียวรักพ่อ
ฮักกันให้มันพอ3 นาที ฮักกันนะพ่อลูกนะฮักกันให้มันพอ3 นาทีเกิดมาเป็นพ่อเป็นลูกจะเป็นสุกัดกันดู กูเป็นแม่กูยังฮักมันเลยมันเป็นพ่อมึงก็บอกฮักมันฮะ กูถามเนี่ยเว้าเลยยังมาจิกลิกจอกหลอกหยอกกูอยู่หันแหละกูรู้กูงามกูแต่ฮักกูต้องมาหยอก รู้ว่าเกิดมางามรู้ว่าเกิดมาแต่ฮักกูต้องมาหยอกกูกูรู้แล้ว คือมาหยอกลูกจังสินะหยอกลูกที่3 นาทีก็กัดกันกัดกันมึงไปเบิ่งนู่นน่ะหนามันยังปึกอยู่นั่นน่ะ
เหนียวโง่เหรอครับ เหนียวหน้าโง่ตรงไหน เหนียวว่าเหนียวก็หล่อได้พ่อระดับหนึ่งเลยนะ
ว่าแต่หยอกกัน3 นาทีก็ตีกันตีกัน
เหนียวรักพ่อนะพ่อพ่อพ่อโอ้ เสียใจพ่อไม่รักเหนียว แต่เหนียวรักพ่อนะ เหนียวรักพ่อ เหนียวรักพ่อแต่ละมื้อแต่ละเวนของเหนียว
ครับครับ
แต่ละมื้อแต่ละเวนของเหนียวเหนียวก็ต้องมาเจอกับเด็กที่ต้องมา แวะเวียนหาเหนียว เด็กบางคนก็มีฟัน เด็กบางคนก็ไม่มีฟัน ยัง
กูไปต่อมาได้ ว่าบักหน่อยๆบ่มีเขียวมาเลยมายิงเขียวให้ ผากต่อมาได้เลยล่ะ เอ้า แม่มาดิ นายยิ้มใหม่สิ ยิ้มใหม่สิไอ้ยิ้ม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 ใหม่ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่ยิ้มยิ้มเห็นฟันยิ้มเห็นฟันในฟัน <laughs> ฟันหนูไม่มี
ระวังนะระวังนะระวังสวยสวบนะอย่าเอามือจกเข้ามาเยอะนะสวยกัดขาดไปหลายคนแล้วนะแขนน่ะ น่าอย่ามาล้อเล่นกับระบบสวยบอกนะสวยสวบจริงนะ น่าอย่ามาล้อเล่นกับระบบนะเห็นป้ายหน้าบ้านไหมเกรงใจป้ายหน้าบ้านหน่อยนะคะ เกรงใจป้ายหน้าบ้านด้วยนะคะ หลายคนตายหลายคนขาขาดนะคะอย่ามาล้อเล่นกับระบบนะคะน่าบอกว่าอย่ามาจับอย่ามาจับอย่ามาล้อเล่นกับระบบนะคะ เห็นหน้าตาดูตุตุมีอย่างนี้นะคะกัดขาขาดแขนขาดไปหลายรายแล้วนะ
ไอ้สุกเกรงใจป้ายหน้าบ้านไอ้แน่ ป้ายหน้าบ้านไอ้เขียนว่าหยัง
นึกว่ากัน
ระวังหมาดุใช่ไหมหลายคนตายหลายคนขาขาดเจ้าจะมาแหลนหญิงแค่เอามือมาลูบหัวขี้กระโปกได้ยังไง
หมาไม่ดู
ดู
ไม่ดู
ไม่ดุยังไงเนี่ยหมาดุมากเลย
ตอนนั้นมันเด้าน้องเพียว
<laughs> อย่ามาพูดว่าหมาพี่เด้านะ
โอ้ไม่ดุได้ไงทำไมไม่มีคนกลัวเหนียวเลยนะเหนียวอุตส่าห์เป็นหมาดุแล้วไม่มีใครเกรงใจป้ายหน้าบ้านเลยล่าสุดพี่ไปรษณีย์ก็มาเล่นกับเหนียว อย่ามาล้อเล่นกับระบบอย่ามาล้อเล่นกับระบบเหนียว แต่ละมื้อแต่ละเดย์ก็ได้พวกขี้กระโปงนี่แหละมาเล่นด้วย
เอามือยื่นเข้ามาจับหัวเหนียวสิเอามือยื่นเข้ามาจับหัวเหนียวสิ โอ้ แขนขาดนะ ทำไมนะตอนนั้นทำไมนะ
มันเด้าน้องเพียวร้องไห้
ตัวไหนเด้าน้องเพียว อย่ามาว่าหมาพี่เด้านะ หมาพี่ไม่ลามกจูกกระเปดขนาดนั้นหรอกใครจะมาเด้าบักเขาเจ้าไม่เคยเด้า บักข้าวเหนียวนี่ก็ไม่ใช่ลูกบักข้าวเจ้าบักข้าวเจ้าไม่เคยเด้าบักข้าวเหนียวมันเกิดมาจากไม้ไผ่
ทำไมเด้าเหรอเด้าหนูเหรอ
พี่เก่งไม่เด้าเหรออย่ามาถามแบบนี้นะ ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ฉันเป็นคนดังจะมาถามพี่เก่งไม่เคยเด้าเหรอทะลึ่งลามก
แต่เขาใจ
เบิ่งมันชีวิตแต่ละมือแต่ละเดย์